สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ FC สู่ผู้ทุกคนมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 18 เดือนมีนาคม พ.ศ. 2565 ครับผม วันนี้ผมก็พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวอยู่คอกฮั้วเฉาเย้าเนาะครับเนาะ FC ทางพุ่นนะครับ จังหวัดสกลนคร เรียกร้องมาเนาะครับเนาะ หางัวราคา พอฟังสีถึกๆมาให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่าสีแดงพร้อมเด้อว่าซั่น เน้นสีแดงเน้นสีถึกๆพร้อมว่าซั่น FC ทางสกลนครว่า งัวไทยกลางเฮานี่ล่ะว่าซั่น อย่าให้ถึง 40,000 เด้อว่าซั่น นี่แนวครับเนาะ พอดีฮั้วเฉาเย้ามีอยู่แม่หนึ่งพอดีครับนี่แม่นี่แหละครับผม บ่แม่นแม่พุ่นนะครับเด้อแม่มุมๆบ่แม่นแม่แดงๆนี่เนาะครับเนาะ ฮั้วเฉาเย้า สิมาแนะนำให้ FC ทางจังหวัดสกลนครพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ แม่นี่เปิดไว้บ่หลายเด้อครับเด้อเปิดราคาเลยเนาะครับเนาะ FC เรียกร้องมาหลายครับผมโอ้ยราคาเปิดได้ไว้แน่เพิ่นว่า เอาละครับงัวแม่นี่แยกลูกแยกแม่ ออกมาเด้อครับเด้อแยกแม่เพิ่นออกมาเนาะครับเนาะ นี่ครับตัวแม่เพิ่น อยู่คอกฮั้วเฉาเย้าครับผม ตัวผู้เพิ่นเอาไปขุนเนาะครับเนาะ แม่นี่เปิดไว้บ่หลายนะครับเด้อแม่นี่ เปิดไว้ 33,000 ครับ 33,000 เนาะครับเนาะ งัวอยู่ฝูงมาอาจสิท้องก็ได้เนาะครับเนาะงัวแม่นี่ แยกแม่แยกลูกออกมาจากฝูงครับ ลูกก็ไปตกหมองพุ่นนะครับหมองได้กินหัวอาหาร แต่ว่าแม่กับเพิ่นก็สิมาตกอยู่ป่ายางกับฮั้วเฉาเย้านี่เนาะครับเนาะ ก็เลยเอามาให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาเบิ่งนี่แหละครับ ความสูงของเพิ่นอยู่ประมาณ135 36นะครับเนาะ อยู่ในเกณฑ์นี้เนาะครับเนาะ แม่นี่ เพิ่งได้ลูกแรกครับลูกตัวที่สองนี่แหละครับ ถ้าได้ลูกอีกตัวหนึ่งก็ลูกตัวที่สองนะครับเด้องัวแม่นี่ ออกสไตล์ประมาณไทยกลางเฮาครับผม เรื่องคอเรื่องท้องก็มีให้แฟนเพจแฟนคลับ FC ฮั้วเฉาเย้าเห็นตามนี้เลยเนาะครับเนาะ นั่นแหละครับตามนี้เลยครับผม สีแดงดีครับผมเข้มดีแดงปอดๆเด้อครับเด้อ งัวแม่นี่เนาะครับเนาะแดงปอดๆหางเลิกหางลามดีครับ วันนี้ท้ายทำอยู่ของฮั้วเฉาเย้ากับมี ฝนตกลงมาพรำๆจักน้อยเนาะครับเนาะเขาก็บรรยากาศ เอางัวมาลามไว้กลางป่ายางเนาะครับเนาะ นั่นนะครับคอเข้าดำกีมีดำใบหูดำนะครับเด้องัวแม่นี่ แล้วได้ก็เป็นงัวครบเครื่องเรื่องมดบดเนาะครับเนาะ บ่ผิดหวังครับผมในด้านเรื่องมดบดนี่งัวเชื่องดีนะครับเด้อ งัวแม่นี่เนาะครับเนาะ เปิดไว้บ่หลายอีกต่างหากเนาะครับเนาะ 33,000 ครับผม ในด้านราคาก็มิตรภาพแหละครับคือเก่าแหละครับฮั้วเฉาเย้าก็ได้ แถมส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ จากคอกฮั้วเฉาเย้าเลยเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ เพิ่นนะครับลึงคอลึงท้องเพิ่นนั่นแหละครับลึงคอลึงท้อง เบิ่งจะๆเบิ่งเจ็บๆเลยมาหาแล้วบานครับ เพิ่งได้ลูกแรกลูกตัวที่สองกันนี่แหละครับผม อยู่จากฝูงมาแยกจากมาจากฝูง อาจที่ท้องเนาะครับเนาะ ลูกตัวแรกก็นิยมชมชอบกันนะครับ พวกมักขุนงัวเนาะครับเนาะ บางคนก็เพิ่นก็มัก เอางัวผู้เขาไปขุนนั่นนะครับถ้าได้ตัวผู้ทางบ้านฮั้วเฉาเย้าจะแย่งกันนะครับเด้อ คันบ่ให้นี่เครียดเนาะครับ ถ้าได้ลูกตัวผู้นะครับเนาะจองไว้เลยครับ ผู้ใดก็ได้ จองเด้อจองเด้อเลยนะครับคันได้ลูกตัวผู้ ตัวนั้นบ่แม่นนะครับแม่นตัวนี้นะครับเด้อ นี่นะครับแม่นี่แหละครับผม กลางป่ายางนี่นะครับตอนนี้ เที่ยงไปหาใบเพิ่นกำลังเกี่ยวเอียงนะครับเนาะ นั่นแหละครับบรรทายเพิ่นก็ได้การดีอยู่ครับผม เนาะอยู่กับฮั้วเฉาเย้านี่กำลังพีเนาะครับเนาะ เขาคอกฮั้วเฉาเย้ามานี่กำลังพีครับ นั่นแหละครับ จีมิดำ คอเขาดำ เป็นเงาะออกสไตล์บะมันไทยกลางเขาเนาะครับเนาะไปหาไงครับแม่นี่ นั่นนะครับดึงคอดึงท้องเพิ่นเบิ้งจะจะเบิ้งไกลๆเลยครับ จีบเล็บจีบเท้างามดีนะครับเด้อทั้งขาหน้าขาหลัง บ่ผิดหวังครับผม จีบเล็บจีบเท้าขาหน้าขาหลังเพิ่นก็ได้ ก็มี FC ทางอุบลเนาะครับเนาะว่าอยากมาเบิ่งงัวแม่ลูกกับฮั้วเฉาเย้าอยู่ ก็ยังรออยู่คือเก่าเด้อครับเด้อกลับมาเบิ่งก่อนที่มาเบิ่งก็ ฝากถึง FC ทางอุบลเนาะครับเนาะทางอำนาจน้ำนะครับ ถ้าคิดว่าอยากมาเบิ่งก็ โทรมาล่วงหน้าเด้อครับเด้อ เพราะว่าบางทีฮั้วเฉาเย้าก็ได้ออกนอกสถานที่เนาะครับเนาะบ่ได้อยู่บ้านประจำครับผม FC เด็กลองมา ให้ไปถ่ายทำคลิปฮั้วเฉาเย้าเข้าไปนะครับ ถ้าว่า บ่อยากคาดเคลื่อนนี้หยังก็โทรมาถามก่อนเนาะครับเนาะก็เป็นห่วง FC คือเก่าล่ะครับผม ตรงนี้ก็ได้เนาะครับเนาะ นั่นแหละครับเบิ่งเอาเลยครับผม
แม่ลูกนั่นบ่ค่ะ ไม่น่าจะตลอดเห็น
เอาละครับคลิปนี้กับแฟนเพจแฟนคลับ FC ของฮั้วเฉาเย้าก็คือสิเบิ่ง อย่างจุใจเนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆครับแฟนเพจแฟนคลับทุกผู้ทุกคน ที่ไว้วางใจฮั้วเฉาเย้าเนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆครับ แม่นี่พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือฮั้วเฉาเย้ารับประกันให้นะครับเด้อ จากคอกฮั้วเฉาเย้าเลยเนาะครับเนาะรับประกันขาทกขาถอนหางมกหางดอก รับประกันให้คือเก่าเนาะครับผม อ๋อ นะครับ สรีระร่างกายของเพิ่น สีเพิ่นนี่บ่มีแต่งแต้มนะครับเด้อ บ่มีจุดบอดนะครับเนาะ เฉดสีเพิ่น ปอดๆ เบิดโตครับผม เอาละครับ คลิปนี้แฟนเพจแฟนคลับก็คือสิเบิ่งอย่างจุใจเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ แฟนเพจแฟนคลับ FC สุผู้สุคน ที่ติดตามคลิปฮั้วเฉ่าเย่าอยู่นะครับเนาะ คลิปนี้จบไว้ส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ